Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ ตอนนี้ก็นี่ครับผมแพ็คที่ผมรอเนี่ยแพ็คนี้แหละที่ผมได้เมสซี่แพ็คเฉพาะลีกนี่แหละโอเคมามันเป็น Lightning Round นะเดี๋ยวเราไปเปิดสัก M1 สัก M1 โอเค ไม่เอาดีกว่า10แพ็คพอเก็บไว้เปิดวันอื่นบ้างเผื่อวันนี้ดวงไม่ดีโอเคไปแพ็คแรกแพ็คแรก M1 ที่ไหนกอ10แพ็คพอไปแพ็คแรกครับผม ยังใจเย็นใจเย็นแค่อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง ไข่วะเนี่ย โอ้โหหน้าเดิมๆทั้งนั้น บัตรซบ เดซิโยด้วยว่ะ แพ็คที่2ครับผม บอกเอา เฮ้ยใครวะ บราซิล ใครวะบราซิล LB อเล็กซานโดโอ้โห What มาอเล็กซานโด ไอ้เหี้ยอยากได้ โอ้โหตัวยูเวนตุสมา อยู่ไหนวะผิดฝั่ง Yes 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 กูเปลี่ยนใจแล้วเปิดแม่งไปเลยล้านหนึ่ง เปลี่ยนใจแล้วครับผมเปิดแม่งไปเลยล้านหนึ่ง ช่างแม่งมัน ตัว เดี๋ยวต้องจัดยังไงวะคนมันจะแย่งกันเปิดเพราะวะไม่น่าหรอกมั้งกันโชน่าจะมีกูบ้าบออยู่คนเดียวเนี่ย คนอื่นเขาเปิดลีกสเปนลีกอังกฤษกัน ช่างแม่งมันกูไม่สนใจหรอกได้อเล็กซานโดแล้วกูโอเคแล้วแพ็คที่3ครับผมโอ้โหมาไวนะแพ็คที่2ก็มาแล้วอเล็กซานโด เฮ้ยมาหน่อยไม่ได้เหรอ เหลือ 18,000 แล้วนะไวอยู่นะผมว่าผมข้ามดีกว่าอันไหนที่แม่งไม่โอเคผมข้ามดีกว่า กันเหนียวไว้ก่อนกันเหนียวไว้ก่อนโอ้โหซ้ำซะเยอะเลยเพื่อนเอ้ย กันเหนียวไว้ก่อนกันเหนียวไว้ก่อน เดี๋ยวดูลาดเรา เอ้ย 1,800 โอ้ยไม่เป็นไรน่าจะสบายอยู่ แพ็คที่4ครับผม เฮ้ย หัวร้อนแล้วกู ปาค่า83โหโดนลด stat ด้วยนะเศร้าสัตว์ ผมมันซูคิช โอเค ดีใจว่ะได้อเล็กซานโดด้วยอ่ะบราซิลกูยังงงๆอยู่เลยเฮียหรือว่าไอ้นี่วะฟิลิเป้เอเดอร์สันหรือเปล่าฟิลิเป้เอเดอร์สันแม่งบราซิลวะไม่รู้ ต่อครับผม ไอ้มาสิลูกมาสิ come on มาสิลูกลิสไตเนอร์ คือไอ้เหี้ยสวิตเซอร์แลนด์มากูรู้เลยมีอยู่ตัวเดียว เอ้ยไม่ใช่ฟิลิเป้แอนเดอร์สันนี่อีกฝั่งนึงอ่ะชื่ออะไรบาเดดิยาว บาเดดิยาวนี่มันอยู่ประเทศอะไรวะโอ้ช่างแม่งเดี๋ยวเขาไปดู ได้อเล็กซานโดมาก็โอเคแล้วครับผม ต่อครับผม โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วตัวเหี้ยเนี่ย ตติ ต่อครับผม เฮ้ยมาได้แล้วหลายแล้วไอ้เหี้ยหัวร้อนดิเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวหัวร้อนเหี้ยเลย เราเอาบีโอครับผมปรับอารมณ์ตัวเองไม่ถูกแล้ว บีโอฟิเป้เทอร์ซัน สามก็อยู่ตัวเดิมๆเนี่ยฟิเป้เทอร์ซันนี่ได้ไม่รู้กี่รอบแล้วครับผม แม่งเฮ้ยลางเริ่มไม่ดีแล้วไอ้สัตว์ มาได้แล้วเพื่อน มาได้แล้วมาได้แล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้โห35ได้ตำนานตติด้วยครับผม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแหม่งแม่งแล้วสัตว์ เริ่มไม่โอเคแล้ว ยังไงวะเนี่ยยังไงวะยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะ ยังไงก็ยังไง โอ้ยเหี้ยนี่ติดต่อกันกี่แพ็คแล้ว8-9แพ็คแล้วปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดผิดกดผิดกดผิด เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ของกูเริ่มขึ้นแล้ว มาอีกสัก4แพ็คมา อีกสัก4แพ็ค โอ้โห เปลี่ยนอารมณ์ไวจังวะกูมาเชตตี้ ศพเอ้ยโอ้โห กาทองไปซ้ำหมดเลยวะ อิตาลี chiellini please chiellini เซนเตอร์แบ็ก เจีย เจีย ยุงเหรอตายซะ ยุงตายซะไอสัตว์ chiellini ไอ้ที่อิตาลีมันมีเซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งราคาประมาณ 30,000 ครับผม chiellini โอ้โหเฮียเอ้ย chiellini ไอ้เหี้ยคือไม่ต้องซื้อเลยตัวที่อยากได้ทุกตัวคือ2ตัว ไม่ต้องซื้อเลยครับผม โอ้กูโอเคแล้วเงินที่กูเสียไปกูโอเคแล้ว ผมถือว่าผมดวงดีมากนะ โอ้ย อะไรบายนาวอะไรแม็กล้านหนึ่งเหรอไม่มีคนขายหรอกกูบอกเลย ไอ้เหี้ยมันเทพสุดแล้วเนี่ยแม็กล้านหนึ่งใครจะไปขายวะ chiellini อเล็กซานโดครับผมแม่งเอ้ยกูใส่เสื้อยูเว่มาถูกวันจริง <laughs> โอ้ย ต่อ ไม่มีคนเปิดเลยมีผมเหมือน มีเปิดกันอยู่ประมาณแบบ 10-20 คน ไอ้เหี้ยไม่มีคนเปิดเลยสัตว์ มันซูคิช แม่งไง สุดว่ะวันนี้สุดว่ะ สุดสุดสุด ทำไม EA มันแจกกูวะฮะ ทำไม EA มันถึงให้กูวะ เป้าหมายต่อไปนิโคลัน <laughs> ผมไม่หวังได้หรอกนิโคลันอ่ะแต่ถ้ามาก็ดีครับผม นิโคลันหน่อยไหม เคสเกะฮอนดะนิโคลันหน่อยไหม นิโคลันหน่อยไหมลูก แล้วกูจะกดทำไมเนี่ยเอาอีกแล้วโง่อีกแล้วโชว์โง่โชว์โง่ โชว์โง่ออกคลิปอีกแล้ว อันนี้ต้องกดครับก็จำไว้นะลูกจำไว้ครับ อันนั้นไม่ต้องกดอันนั้นกดเหมาเก็บทีเดียวได้เลยอันนี้ต้องกดนะลูก บอกเอาดิบอกเอาดิ โกเฮียไอ้เสียง ไอ้ได้โกอีกแล้วกูเปลิน อันนี้ต้องกดแล้วก็กดสามเหลี่ยมอย่างโง่สิกออย่างโง่สิลูก โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งสุดตีนว่ะวันนี้ เอาหน่อยพี่บอกเอาหน่อย ต่อ เครื่องกำลังติด โจฮาร์ดอีกแล้วไอ้เหี้ย คือเหมือนเป็นนักเตะอังกฤษคนเดียวเลยปะวะที่เตะอยู่ในลีกอิตาลีอ่ะ <laughs> คือธงออกมาโจธงออกมาเป็นอังกฤษนี่ไม่เคยได้ใครเลยนอกจากโจฮาร์ดครับผม ไม่เคยได้ใครเลยนอกจากโจฮาร์ดครับผม ให้อีกสัก2แพ็คผมจะเหลือไม่ต่ำกว่า6ล้านอีกสัก2แพ็ค เอ้ยมาดิ มาได้แล้ว ใครวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยยุ่ง ใครที่มาดู stream ผมอย่าลืม donate มาบริจาคไม้ช็อตยุงให้ผม โอ้ยนี่แพ็คสุดท้ายแล้วนี่หว่าลืมล้ำลา โอเคครับผมก็ไอ้เหี้ยลืมว่าแพ็คสุดท้ายอ่ะแถมอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันไปน่าเกลียดว่ะ โอเคเดี๋ยวอีกแพ็คหนึ่งเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วครับผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครยังไม่กดถูกใจแฟนเพจรบกวนกดถูกใจแฟนเพจด้วยแล้วก็ฝาก กดผิดอะ <laughs> ฝาก follow ลิงก์ Twitch ด้วยครับผมฝาก follow ช่อง Twitch ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยอย่าลืมไปกด follow กันโอเคแพ็คสุดท้าย เดี๋ยวลาไปด้วยแพ็คนี้ ขอ walk out เถอะ แพ็คสุดท้ายขอ walk out เถอะจริงจัง จัดไป ไม่ walk out ครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมากครับ บาเลโล ดูเส้นไหนก่อนนะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณมากวันนี้ชื่นใจมากครับผมขอบคุณครับ